ก็สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้ผมก็จะมาทำการสุ่มหาหน้ากากหวานร่าง2นะฮะทุกคน โอเคเนาะซึ่ง ผมอาจจะเสียงแปลกๆเนาะก็ ถ้าเห็นในเฟซผมที่ผมโพสต์ลงไปก็น่าจะรู้นะฮะว่าผมโพสอะไรเนาะในเฟซผมก็ชื่อตามช่องเลยฮะชื่อเฟซผมเนาะ โอเคทุกคนไปเราเริ่มทำการ สุ่มเลยดีกว่าฮะ มี180ใบพอดีเลยฮะโอเคการสุ่ม10ใบก่อนฮะ เพื่อเรียกดวงเนาะ ข้างหน้าแกคิดว่าฉันไม่สังเกตงานจิตสหายของแกน่ะ มันหน้าตานั้นหล่อใช้ได้เนี่ย โอ้ตาแตนโอ้โหกบ บีดคิงกันเลย มาภายใน80ใบเหมือนเดิมก็จะดีใจมากฮะแต่ว่า ดวงผมก็คงไม่ได้ดีโอเวอร์อะไรขนาดนั้นนะ เตอร์จีนัท ฮันน่าโอเคใส่คำไม่ออกนะฉันก็คำไม่ออกเหมือนกันที่ไม่ได้นะฉันก็คำไม่ออกเหมือนกัน สุดยอดสเตทร้อยไซบอร์ดเบกิ้ง โอเคแล้ว นายจะทำแบบนี้ไม่ได้ยอดเลย บีคิงละตัวที่2แล้วนะ
獣王はいかなる相手でも決して手は。
โอลิลี่จังโอ้โห3ตัว แหมที่ต้องการนี่ไม่มานะ ลงจงอะไรเนี่ยแล้วจิตสหายแล้ว
そんな殺気に気づかぬと思うか。
ผมต้องไม่ยอม ผมจะไม่ยอม
獣王はいかなる相手でも決して手は抜かぬのだ。
หมดคำจะพูดบ้าวิทยาการ ผมได้มา3ตัวนะขึ้น7ดาวเลยไหมเพื่อนฮะ ขึ้น7ดาวเลยไหม ไป เดี๋ยวขอน่ารักค่าหัวโอเค1 2 3อย่าผมต้องใช้สูตรนะผมบอกเลยสูตรมาปุ๊บได้ปั๊บเลยอ่ะไม่ค่อย <laughs> อยากจะโชว์อะไรแต่มันไม่อยากโชว์ฮะต้องมาแล้ว เพราะเราสามารถเลือกการ ดวงฮะ โหดวง
新人類の
โอ้หักไม่พอมาเจอดวงอีกบับโถ โอเคทุกคน สูตรเติมเงินอ๋อ แล้วก็รีบไปฮะอ่ะ การวิวัฒนาการของมนุษย์ แล้ว ผมขำไม่ออกมากกว่านะคุณไม่ต้องมาก็ได้ถ้าขำไม่ออกปะโถเอ้ย โอ้โหตะกแตนโอ้โหอะไรตัวอะไรเต็มเลยเนี่ย ผมหมดไป110ใบแล้ว โอ
獣王はいかなる相手でも決して手は抜かぬのだ。
้ยจะมาทำไม4 ตัวนะ รู้ว่าจะ ไหนขอไปดูบีคิงฮะทุกคนกี่ดาวเดี๋ยวฮะบีคิง ปะโถเอ้ยมาพูดบ่อยเลยมาทำไมบ่อยเนี่ย
獣王はいかなる相手でも決して手は抜かぬのだ。
โอเคไม่ได้ขึ้นนะนายน่ะ
獣王は
เพราะงั้นห้ามออกมาเดี๋ยวทำขึ้นให้โอเคไหม อีจัง
地獄の吹雪と言った方が。
หายไปแล้ว ผมไม่กล้าหยับตัวครับขอโทษผมไม่อย่าเผาผมเลย
行くか。噂の尻尾を掴んでやる。
ไหนเกิน4น่าจะเกิน8ดาวนะเพื่อนนายจะมาทำไม อย่างน้อยเหลือ30ใบเถอะขอเหลือ30ใบปะโถเอ้ย ท่านนี้อาหารมาแล้วผมไม่ใช่อาหาร
来なさいあんたたち。溜め込んだ。
ผมไม่ใช่อาหารนะมาเหอะหน้ากากหวานวี2อย่าเล่นตัวเลยตัวจะหมดแล้วสายฟรี ไม่ดวนนะไม่ดวนจะเอาหน้ากากหวาน
俺はヒーロー稲妻。
หน้ากากหวานไม่ใช่ร่างแรกนะเราเอาร่าง2อันเชิญ10ครั้งไปก่อนฮะทุกคน <laughs> มันมายืดคอโล่ทำไมปะโถ
我々は数が増えすぎた。
เราใช้มาต่อยไปไม่ใช่เหรอ ฮันน่าฮันน่า SR เขาไม่ออกรอบนี้เนาะ อีแล้วเหรอ
俺はヒーロー。
เอ้ย โอ้โห เอ้ย
我々は数が増えすぎた。
บ้าไปแล้วปีศาจใต้ดินโอ้โห โอ้โห โอ้โหปีศาจใต้ดิน จงมา มาสิ เฮ้ย ทำลายคอนเสิร์ตเอ้ยมาแล้วทุกคนโอเคผมได้มาแล้วฮะทำลายคอนเสิร์ตของข้างั้นแจกด้วยชีวิตของแกสิได้มาแล้วฮะทุกคน โอเค
今日は歌手として
บทเพลงแรงบันดาลใจโอเคฮะทุกคน
新曲の宣伝に来ただけなので。
อวดหน่อยแล้วกันว่า <laughs> หล่อเท่ โอ้โห ได้มาแล้วฮะทุกคนได้มาแล้วได้มาแล้วโอเคสีเดี๋ยวไปนี้ผมจะไม่สูบนะฮะโอเคฮะตัวใครตัวมันแล้วตอนนี้โอเค ผมได้มาแล้วต่อไปก็รอปลูกบอมฮะทุกคนเพราะว่าเราต้องเก็บตัวไว้ก่อนเนาะ ดีใจฮะทุกคนดีนะที่ไม่หมด180ใบโอ้โหหมด180ใบนี่ ขำไม่ออกเลยนะเนี่ยโอ้โห อีกรอบหนึ่งไหมมันจะได้มาอีก5 4ฮะทุกคนไปอีกสักรอบฮะ ให้เหลือ30ใบเนาะ ใหม่ตัวมันจะแบบว่าหายโอหะเลยฮะทุกคนหายเศร้าเลย ฉันแค่ทำเรื่องความยุติธรรม <laughs> ไม่ใช่หมายถึงหน้ากากหวานร่างสอง
今日は歌手として新曲の。
ไม่ใช่เองไม่ใช่เอง โอ้โห โอเคนะทุกคน แค่นี้ก็พอนะตามที่คาดเป๊ะฮะทุกคน โอเค ฮะ ไหนดูหน่อยสิหน้ากากหวานเอามาแทนตัวอะไรดีฮะทุกคนคอมเมนต์บอกด้วยนะผมไม่รู้ว่าแทนตัวอะไรดีอ่ะ เนี่ยหน้ากากหวานหน้ากากหวาน
速やかに正義を執行したまでさ。
นี่ จำกัดอะไรอ่ะ
今日は歌手として
วันนี้ในฐานะฉันนาเราคนหนึ่งมาโปรโมทไม่ให้ใหม่ของฉันไอ้ยะ
新曲の宣伝に来ただけなので。
โอ้ไร้เทียมทานด้วย
味方だ。
โอเคทุกคนงั้นผมจะมารีวิวครั้งหน้าเนาะงั้นผมขอทำการซื้อตั๋วเลยแล้วกัน ได้มาใส่5ใบไป65ใบฮะโอเค ถือว่าดีฮะเรื่องงานงามดี
速やかに。
งั้นวันนี้ก็มีมาฮะชอบกดไลค์กดติดตามด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะงั้นไป